สวัสดีค่ะทุกคนล่ามครูเอเองนะคะ วันนี้ครูเอจะประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับการอบรมล่ามนะคะ บัญชีนะคะ ที่จะจัดขึ้นนะคะ จัดเป็นครั้งที่ 13 แล้วนะคะ เป็นการจัดแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางอะไรอย่างนี้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องระทึกว่าวันนั้นจะมีรถติดไหมจะอะไรไหมไม่ต้องเลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ ชาวไทยที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ หรือจะเป็นคนญี่ปุ่นเองที่อยากเข้ามาเรียนรู้ด้วยก็ได้นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ คนที่อยู่ที่เมืองไทยทั้งคนไทยและคนญี่ปุ่นที่ใช้ภาษาไทยและภาษาญี่ปุ่นในการทำงานนะคะ ก็สามารถเข้ามาจอยมาเรียนรู้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ครูเอจัดนะคะขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2564 ก็คือปีหน้านะคะ ช่วงเวลาก็คือ 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเป็นเวลาประเทศไทยนะคะ จะมีการพักเบรกนะคะ ครึ่งชั่วโมงก็คือช่วง 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีก็คือเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้ให้ไปเบรกทานข้าวกันนะคะ แล้วก็ครูรับจำนวนจำกัดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นรีบๆสมัครกันเข้ามานะคะ ก็อาจจะดูเหมือนยังมีเวลาอีกนะคะ แต่เดี๋ยวเหมือนการอบรมครั้งก่อนนะคะ คือจะเข้ามาสมัครเพิ่มก็เต็มซะแล้วนะคะ ก็รีบๆสมัครเข้ามานะคะแล้วก็สำหรับในส่วนรายละเอียดอื่นๆนะคะ ก็สามารถดูได้ที่แผ่นประชาสัมพันธ์ ที่เป็นรูปนะคะ หรือว่าข้อความที่ครูเอนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้นี้นะคะ ตรง description นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ค่าอบรมก็อยู่ที่ 3,200 บาทนะคะ แล้วก็สามารถสมัครโดยตรงกับครูเอนะคะ ได้ที่ LINE หรือว่าอีเมล หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ครูเอแจ้งเอาไว้นะคะ ตรงที่รูปประชาสัมพันธ์อันนี้นะคะ หรือว่า inbox มาใน Facebook ก็ได้นะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าใครจะบอกว่าไม่ถนัดบัญชีนะคะ หรือไม่ถนัดการคำนวณตัวเลขนะคะ ก็สามารถมาสร้างความคุ้นเคยกับกลไกบัญชีนะคะ ด้วยเทคนิคของครูเอได้นะคะ อันนี้ครูเคยผ่านความรู้สึกตรงนี้มาก่อนครูก็เลยทราบดีค่ะ แล้วก็ครูก็มีนะคะ เตรียมศัพท์ต่างๆ ที่เป็นศัพท์บัญชีพื้นฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษให้ด้วยซะส่วนใหญ่นะคะ ครูเอจะมาบอกเทคนิคในการใช้ศัพท์ให้เข้ากับสถานการณ์ได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีการแชร์เทคนิคล่ามตัวเลขหลักเยอะๆ หลักโหดๆนะคะ ที่เป็นหลักแบบแสนล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครูเอทำยังไงนะคะทำให้ทุกคนเข้าใจเทคนิคตรงนี้ได้ทันทีทำยังไงนะคะ ก็คือผู้เข้าอบรมรุ่นก่อนๆนะคะ จากที่แปลตัวเลขช้าๆ แล้วก็แบบว่าเงียบๆ ไม่แปลกันอะไรเงี้ยนะคะ ก่อนที่ครูเอจะบอกเทคนิคเนี่ย กลายเป็นยิ้มแล้วก็หัวเราะกันได้นะคะ แล้วก็แปลตัวเลขหลักโหดๆได้ในทันทีในวันที่ครูเอเวิร์กช็อปให้นะคะ ทั้งที่วันนั้นนะคะ การอบรมยังไม่จบลงนะคะ แต่เพียงแค่ได้เทคนิคนะคะ จากครูเอไปก็สามารถแปลตัวเลขกันได้แบบฉับพลันได้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ครูเอมีเทคนิคอะไรนะคะ ก็อยากจะให้มาร่วมนะคะ แชร์กันในการอบรมที่ครูเอจะจัดขึ้นในวันที่ 17 มกราคมนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะยังจะได้พบกับแขกรับเชิญพิเศษนะคะ พี่ปอผู้บริหารบัญชีที่ทำงานกับหัวหน้าญี่ปุ่นมานานกว่า 20 ปีนะคะ จะมาร่วมกับพวกเรานะคะ ในช่วงถามตอบสบายๆกับทุกๆท่านด้วยนะคะ พี่ปอก็มาร่วมกับเราในครั้งที่ 3 แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องบัญชีนะคะ แล้วก็สำหรับรายละเอียดอื่นๆนะคะ ทุกท่านก็ติดตามแล้วก็อ่านค่อยๆอ่านกันได้ที่ตามแผ่นประชาสัมพันธ์ของครูเอนะคะ ยังไงก็หวังว่าจะได้พบกับอีกหลายๆท่านเลยนะคะตอนนี้ก็เริ่มมีผู้สนใจนะคะ สมัครเข้ามากันแล้วนะคะ วันนี้เพิ่งประชาสัมพันธ์ไปวันแรกเองนะคะ ก็เรียกว่าเสียงตอบรับดีมากๆเลยนะคะ บางท่านนะคะเคยเข้าคอร์สอบรมกับครูเอในคอร์สอื่นนะคะ แล้วก็ มาสนใจเข้าในส่วนของคอร์สบัญชีอีกนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยครูเอก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ๆนะคะ แล้วก็สมาชิกเดิมด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อ๋อแล้วก็นะคะไม่ต้องกลัวนะคะในวันอบรมนะคะ ใครที่คิดว่าอยู่ที่บ้านแล้วกลัวคุณพ่อคุณแม่หรือมีญาติหรือมีน้องหมาน้องแมวจะต้องเดินผ่านกล้องก็อันนี้ไม่ซีเรียสนะคะครูเอโอเคเลยนะคะ ก็คือจะนั่งให้คุณพ่อคุณแม่นั่งข้างหลังเราตรง background ตรงโซฟาอะไรก็ได้ เอาขนมอะไรมาทานนะคะ จะเอนตัวลงล้มลงตัวลงนอนนะคะ ฟังครูเอพูดเคี้ยวขนมไปก็ได้ ไม่ซีเรียสจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาอบรมกันแบบสบายๆแค่ตั้งใจฟังครูเอก็พอแล้วพบกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ